อยู่บ้านเราไม่อดกินเนาะอยู่นี่อดอยากพี่น้องเอ้ย
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ดู 200 บาทได้แค่นี้เข้ามาไกล ทำเสร็จแล้วพี่น้องชิมก่อนเด้อ
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เปรี้ยวตั้งแต่คามือนู่นแหละ
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก
สวัสดีค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ
เรื่องราวผจญภัย สวัสดีครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เข้าเมืองกันค่ะวันนี้เดี๋ยวยายสนกับคุณตาพาไปเลาะในเมืองเด้อค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ตอนนี้นั่งอยู่บนรถพี่น้อง เหนื่อยเลยตีหอบเลย คุณตามาถึงรถแล้ว ลืมตอกบัตร ไม่งั้นรถก็เอาออกไม่ได้ เพราะว่าเราต้องไปจ่ายตังก่อนที่ตู้ด้วยค่ะ เพราะว่าที่จอดรถของเราถ้าไม่งั้นก็ออกไม่ได้ คุณตาลืมมาถึงรถแล้วได้วิ่งกลับไปอีก ยายก็เลยนั่งรออยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ไปร้านแขกมา ก็ไปหมดมา20กว่ายูโรได้อะไรรู้ไหมพี่น้อง ยายได้มะละกอลูกนึงกับหอยเชอรี่2ถุง แต่มะละกอแพง คุณตาถามว่าไปตลาดนัดไหมไม่ต้องไปหรอกมันหนาว มีละอองฝนด้วยเป็นบขสค่ะ เป็นสถานีรถไฟด้วยค่ะ ช่วงโน้นค่ะ ได้ผักกาดกับหอมมาดองใส่กันพี่น้อง ดองผักอยู่นี่เด้อจะบอกอะไรให้พี่น้อง อากาศมันหนาว อากาศมันเย็นมันก็เป็นยากยาก ดองได้ก็ไม่อร่อยเหมือนบ้านเราดอก เพราะว่าอากาศมันหนาวเย็นแล้วมันไม่เปรี้ยว หอมก็กำหนึ่งประมาณ50 บาทเงินไทย50กว่าบาทเงินไทยพี่น้องก็นิดนิดเดียว กระหล่ำก็เหมือนกันกระหล่ำเนี่ยสองอย่างนี่ก็กินเข้าไปเท่าไรแล้วค่ะ ประมาณ200-300แล้วค่ะ นั่นแหละถึงบอกว่าเงาตามตัวเรา เงินเราไปแลกได้เยอะถ้าซื้ออะไรกินอยู่ที่นี่มันก็แพงคือเก่าพี่น้อง อันนี้นางเอกของเรื่องพี่น้องเอ้ยยื่นมาให้ยายสนจัก 4-5 ลูกเรื่องยายสนซื้อมานี่น่ะ ลูกนี่แพงมาก เอามายื่นมาให้ยายสนจัก 2-3 หน่วยเด้อพี่น้อง ยายจะเอามาตำกินกระหยาตะกะแตนนี่นะพี่น้อง เห็นไหมได้หอยเชอรี่มาด้วย2ถุงละลายหมดพี่น้องเอ้ยมันใส่ตู้แข็งใส่ไม่ได้แล้วแหละ คงต้องลวกก่อน หอยเชอรี่400อันนี้400กรัมไม่ถึงครึ่งกิโล เห็นเขาเขียนว่า6 ยูโรนี่ สรุปแล้วหิวข้าวสั่นมาทั้งสองผัวเมียเลยพี่น้องคุณตาก็สั่นมาเลย กินไข่ เมื่อเช้าคลิปที่แล้วทำ เป็นหญิง
En oo ottanut yhtään.
<laughs> เมื่อเช้าทำเป็นหญิงฉันไม่กินหรอก เห็นไหมเต หิวมาพี่น้องจ๋าหมดเลยจานหนึ่งใครได้ดูคลิปที่แล้วมั่ง จานนี้เต็มพ่อใหญ่กินกับหมดแล้วเนี่ยย่าตะกะแตนกับถั่วหนู ทอดใส่ไข่ อร่อยไหม
Mä.
<laughs> ไม่แต่หมดจาน เพิ่งกลับมาจากเมืองตอนแต่งตัวหล่อๆก็ไม่ถ่ายเอากันจะบอก เปลี่ยนเสื้อแล้วมาถ่าย สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วมาได้ค่ะ อยู่บ้านเราไม่อดกินเนาะอยู่นี่อดอยากพี่น้องเอ้ย ดู200 บาทได้แค่นี้เข้ามาไกล ต้มเราเหี่ยวเหลือนิดเดียวพี่น้อง มะละกอกับลูกนึงโอ้โหเงาตามตัวเด้อพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคนที่ว่ามาอยู่ที่นี่เด้อค่ะเด้อถ้าไม่ประหยัดนะไม่มีตังค์แง่ๆพี่น้องจ๋า ถามว่ากินน่ะจนไหมก็ไม่ถึงกับจนแต่มันไม่มีแค่นั้นเองพี่ๆน้องๆเพราะว่าทำไมถึงไม่ถึงกับจนแต่ก็ไม่มีเพราะว่าอะไรอยู่ที่นี่เราตกงานหรือว่าอะไรเขาก็เลี้ยงเราเขาก็ให้เรากินแต่ที่นี่เราไปซื้อของถ้าว่าเราตามอำเภอใจน่ะไม่ได้เดือนนึงก็ได้ประมาณ400-500 กว่ายูโร400-500 ยูโรอะไรอย่างกันนี่เด้อค่ะเงินตกงานเงินช่วยเหลืออย่างกันนี่ค่ายงค่ายาค่านู่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะหลายๆอย่างก็ไม่เหลือเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจะบอกให้จ้ะนั่นแหละยายสนต้องบอกว่าไม่ประหยัดก็เหมือนประหยัดไม่เหนียวก็เหมือนเหนียวจะซื้ออะไรแต่ละอย่างเมื่อกี้ก็คือว่าพาเข้าไปดูตลาดมือสองตลาดมือสองเสื้อตัวนี้พี่น้องจ๋า มันอุ่นมากๆยายสนซื้อตั้งแต่ยายสนมาอยู่ใหม่ๆเกือบจะ20 ปียายสนก็ยังใส่อยู่ค่ะทำไมถึงบอกว่ายังใส่อยู่เพราะว่าเขาเป็นไหมพรมของแท้แล้วทีนี้มันจะอุ่น แล้วทีนี้ถ้าตัวไหนอุ่นเราก็จะเอามาใส่ค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้คนที่นี่เด้อค่ะเขาไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายเขาไม่ได้ว่าซื้อทิ้งซื้อขว้างแล้วค่ะเขาจะซื้อเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นค่ะพี่ๆน้องๆสำหรับคนที่ว่า แบบตกงานหรือว่ากินเงิน เกษียณเนาะค่ะพี่ๆน้องๆยายสนถึงจะเล่าสู่ฟังสำหรับคนทำงานนี่ก็ปัดออกไปอันนั้นเขามีเงินเดือนแต่ว่าอย่าว่าปัดออกไปเลยก็ไม่ใช่เด้อพี่น้องถ้าไม่ใช่แบบระมัดระวังก็เหมือนกันค่ะกินเงินเดือนนี่แหละค่ะบินนู่นบินนี่บินนี่บินนู่นมาก็เหมือนกันพี่น้องจะบอกอะไรให้เพราะว่ายายสนตกงานตลอดยายสนถึงแบบ เวลากลับไทยน่ะใครก็บอกโอ๊ยทำไมเมียฝรั่งขี้เหนียวประหยัดใช้ประหยัดจ่ายกันเอาพี่ๆน้องๆไม่งั้นไม่มีเงินกลับบ้านดอกนะยายสนกลับบ้านทุกปีทำไมยายสนถึงได้กลับบ้านทุกปีอาศัยว่ายายสนมีบลูเบอรี่ค่ะพวกบลูเบอรี่นั่นแหละเป็นมือเป็นเท้าเป็นตั๋วเครื่องบินให้พวกเราค่ะพี่ๆน้องๆโอ๊ยเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเด้อพี่ๆน้องๆยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนกับคุณตาด้วยเด้อค่ะเด้อกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมาค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา